หลังจากที่นักศึกษาทำการเขียนส่วนของ JavaScript นะครับเพื่อทำการติดต่อกับ Ajax เรียบร้อยนะครับ จุดที่กำหนดสำคัญเลยคือหนึ่งนะครับก็คือ ยู อาร์ แอล นะครับที่นักศึกษาจะต้องมีนะครับเพื่อจะได้ส่งข้อมูลนะครับหรือ Element นะครับในรูปแบบ by ไอ ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับ input type text นะครับ ไอ ดี txt underscore text นะครับแล้วก็ทำการส่งไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับไฟล์ที่ชื่อว่า sql underscore insert dot php นะครับของผมนะครับโดยนะครับหลักการง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่คุณนะครับสร้างนะครับไฟล์ new นะครับเลือกไปที่ PHP นะครับ create นะครับจากนั้นทำการประกาศนะครับเริ่มต้นเลยนะครับ ให้นักศึกษาทำการประกาศเพียงแค่นะครับนำตัวแปรที่อยู่ในค่า parameter นะครับที่ JavaScript ส่งมาหนึ่งเลยนะครับ i underscore text นะครับทำการเก็บคำสั่งชุดนี้ i mode ทำการเก็บโหมดครับ ซึ่งโหมดตรงนี้ทำการเก็บค่า argument ที่เราทำการส่งมาคือ at นะครับในรูปแบบของการเข้ารหัส post นะครับ ผมให้ตัวแปร str text เก็บ post i text อีกครั้งหนึ่ง str mode ทำการเก็บค่า post i mode อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้นักศึกษาลองทำการนะครับ echo ดู echo str ครับ echo นะครับ str mode นะครับนะผมสร้าง hr ขึ้นมาหนึ่งนะครับหนึ่งคำสั่งนะครับ เพื่อใช้ในการขีดเส้นใต้กั้นกันระหว่าง สอง ตัวนี้ครับ จากนั้นนะครับ save ครับทำการ run นะครับให้นักศึกษาลองกรอกข้อมูลเข้าไปครับ เช่นผมกรอกข้อมูลว่านะครับห้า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 อย่างนี้ครับ แล้วกดโพสครับ ห้าห้าห้า ตรงนี้คือนะครับ ไอ ดี นะครับ txt underscore text ที่อยู่ใน element ชุดนี้นะครับทำการส่งเข้าไปที่ Ajax นะครับหรือ JavaScript ที่ชื่อเรียกว่า post Ajax นะครับ จากนั้นก็ถูกเก็บไว้ใน itext นะครับ itext ถูกส่งข้อมูลไปยังไฟล์ sql underscore insert นะครับ และเก็บมาอยู่ภายใต้ตัวแปร strtext จากนั้นนำมา echo ครับ จึงเกิดผลลัพธ์ลักษณะนี้ครับ ส่วน at ตรงนี้มาจากนะครับตัวแปร str mode ซึ่งเก็บนะครับตัวแปรนะครับ i mode ที่ส่งมาจาก JavaScript นะครับจากนั้นนำมา echo ก็จึงเกิดผลลัพธ์นะครับเป็น at ขึ้นมาลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปครับ ผมไม่ต้องทำการเขียน echo แล้วครับ ลบทิ้งเลย ในจุดต่อไปที่นักศึกษาต้องเขียนก็คือในส่วนของนะครับคำสั่งเงื่อนไขครับ เพื่อทำการตรวจสอบ st mode st mode มาจากจุดนี้ครับ ทำการตรวจสอบว่า st mode มีค่าเท่ากับ add หรือไม่นะครับ ถ้าตรงเงื่อนไขนี้เป็นจริง จะทำงานบรรทัดนี้ครับคำสั่งนี้เป็นตัวแปรครับ ตัวแปร post underscore insert นะครับตรงนี้ไม่บังคับนะครับ อยู่ที่นักศึกษาจะตั้งนะครับทำการ insert into status post นะครับ ภายใต้นะครับ field สอง field คือ id post นะครับ แล้วก็ text post นะครับ ตรงนี้คือชุดคำสั่งที่ใช้ในการ insert ข้อมูลเข้าไปนะครับ โดยค่าที่ insert เข้ามาก็คือค่า value เป็นค่าว่างครับจุดนี้ครับ none เพื่ออะไรครับ เพราะว่าในฐานข้อมูลนะครับที่ผมกำหนดเอาไว้นะครับ จุดที่สำคัญก็คือ id post ตรงนี้เป็น auto increment นะครับ จะรันอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นผมจึงกำหนดเป็น null ค่าว่างนะครับ comma นะครับ ตามด้วย str นะครับ text str ก็คือส่วนที่เป็นตัวแปรเก็บข้อมูลที่อยู่ใน text box ที่ส่งมานะครับนำมา insert ให้เข้าในส่วนของ text post แค่นี้ครับ จากนั้นก็ทำการประกาศตัวแปรขึ้นมา เพื่อใช้คำสั่งนะครับ mysql underscore query นะครับ ตามด้วยตัวแปรที่เก็บคำสั่ง S Q L นะครับเอาได้ในกรณีที่ error ครับ ให้โชว์ข้อความว่า S Q L error นะครับลักษณะนี้ save ครับ จากนั้นเดี๋ยวให้นักศึกษาลองรันดูเบื้องต้นครับ refresh ใหม่ครับ ผมพิมพ์ ห้าห้าห้า เข้าไปครั้งหนึ่งครับ แล้วก็โพสต์ครับนะครับ ทีนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงไปดูในฐานข้อมูลก่อนครับ เพราะเรายังไม่ใช้คำสั่ง select ดูว่าเข้าหรือไม่ครับ เรียบร้อยครับทำการ insert เข้าไปเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ครับ จากนั้นนะครับ ถ้านักศึกษาต้องการที่จะแสดงผลนะครับ การดึงข้อมูลออกมาจากฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้คำสั่งที่ใช้ก็คือคำสั่งนะครับ select star from ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลนะครับ ผมเอาคอมเมนต์ออกครับ ให้นักศึกษาเขียนโค้ดคือนะครับ ประกาศตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวครับ เก็บคำสั่ง S Q L นะครับ จากนั้นก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาเพื่อเก็บฟังก์ชัน query ครับ MySQL query ตามด้วยตัวแปรที่เก็บ S Q L นะครับ จากนั้นผมสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวครับ เป็นตัวแปร num post นะครับ เป็นตัวแปรที่ใช้ในการเก็บจำนวนนะครับ ข้อมูลที่อยู่ในตาราง status post นะครับ จากนั้นนำมาใช้คำสั่ง for เพื่อทำการทำซ้ำหรือวนลูป โดยให้ i เท่ากับ ศูนย์ นะครับ และมีเงื่อนไขคือถ้า i น้อยกว่าหรือเท่ากับ num post ลบหนึ่งทำไมต้องลบหนึ่งครับ เนื่องจากว่าข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลจะเป็น array array จะมีจำนวนเริ่มต้นที่ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับจำนวนจะเริ่มนับที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเอาจำนวนมาใช้เป็นเงื่อนไขจะต้องลบหนึ่งครับ เพื่อให้เริ่มต้นที่ ศูนย์ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงจะทำนะครับการบวกบวกที่ตัวแปร i คือการเพิ่มทีละหนึ่ง จากนั้นผมสร้างตัวแปร str post ขึ้นมาครับ str post นะครับ เพื่อทำการเก็บ MySQL result การ result คือการนะครับไปดึงข้อมูลจาก field ที่กำหนด โดยมีเงื่อนไขในวงเล็บครับคำสั่งชุดแรกคือคำสั่ง เอส คิว แอล นะครับที่ผ่านการ query แล้ว ตัวแปรนี้กับตัวแปรนี้จะตรงกันครับ i คือจำนวนครับ ในส่วนวงเล็บนะครับภายในวงเล็บหลังคอลัมน์ที่ สอง จะเป็นลักษณะของการนับจำนวนที่ต้องการแสดง โดย array ในฐานข้อมูลจะคือ ศูนย์ ครับนะครับ เริ่มจาก ศูนย์ ครับ เข้ามาแทนที่ตรงนี้ครับ ต่อมาครับในคอมมาที่ สาม จะเป็นชื่อของ field ที่ต้องการดึงขึ้นมาครับ text post ครับ ในฐานข้อมูลก็คือ field นี้ครับ ก็คือ field นี้นะครับ จากนั้นผม echo ครับ ข้อความของคุณคือแค่นี้ครับ ตัวแปรตัวนี้นะครับ มาจากชุดนี้ครับทำการเก็บข้อความหลังจากที่โพสต์ จากนั้นนำมา echo ตามด้วย br ครับ ผมเซฟครับ จากนั้นนะครับ ข้อความชุดนี้ทั้งหมดจะถูกเก็บนะครับ ส่งกลับมาในรูปแบบของการ request ที่สมบูรณ์ return request นั่นเอง เก็บไว้ในนะครับ document get element by id ที่ชื่อว่า mypost และ mypost ตรงนี้ถูกนำมาเรียกใช้ในตัวแปรนะครับ ลักษณะนี้ในคำสั่งลักษณะนี้ครับ space id mypost ผมโพสต์เข้าไปครับ ข้อความล่าสุด กดโพสต์ครับ นี่ครับ นี่คือข้อความทั้งหมดครับที่ถูกแสดงขึ้นมา นี่ครับ ข้อความล่าสุดนะครับ ให้นักศึกษาทำการเขียนโค้ดในส่วนของไฟล์ sql underscore insert นะครับนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดังที่ผมยกตัวอย่างให้ดู